สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ คันนี้ก็จะเป็น honda rebel ติดตั้งกับ ตัวพ่วงสงครามโลกนะครับ คันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นระบบเกียร์ถอยหลังนะครับ จะเป็นชุดมอเตอร์เกียร์ถอยหลังเพิ่มเข้าไปนะครับนี่ ระบบ เกียร์ถอยหลังของทางร้านก็จะ เป็นชุดมอเตอร์นะครับชุดมอเตอร์แล้วก็สวิตช์กดปุ่ม ใช้ปุ่มกดเพื่อถอยหลังนะครับตัวนี้ ก็จะสามารถถอดออกได้ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ ตัวพ่วงหรือว่าไม่ใช้ รถพ่วงจะใช้รถมอเตอร์ไซค์เปล่านะครับเราก็ถอด ชุดนี้ออกได้ ก็ตัวรถก็จะไม่เสียหายเลยนะครับ เกียร์ถอยหลังของทางร้านนะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกเบรกมือเพื่อดึง ให้เกียร์ถอยหลังทำงานนะครับ เราต้องดึงคันโยกขึ้นเพื่อจะกดปุ่มถอยหลังนะครับ ปุ่มเกียร์ถอยหลังก็จะอยู่ตรงช่วงแฮนด์เนี่ยแหละครับ โอเค ขั้นแรกเราต้องเปิดกุญแจ นะครับ เปิดกุญแจสวิตช์ on
Safety Lock นะครับตัวนี้ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เพื่อป้องกันอันตราย นะ ระบบเบรกมือนะครับ ดึงขึ้นจะเป็น ถอยหลังนะครับเราเอามาใช้กับ ถอยหลังไฟฟ้านะฮะ เราจะใส่ตัวเซ็นเซอร์ ล็อกนะครับเพื่อที่จะไม่อันตรายในการขับขี่นะครับ
ถ้าสวิตช์ on เราสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ถ้าสวิตช์ on สตาร์ทรถได้ แต่จะดึงคันโยกขึ้นไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราจะทำไว้ safety เผื่อมีลูกหลานนั่งที่พ่วงแล้วมีน้องหรือว่าใครมาดึงตอนเวลารถวิ่งอยู่นะครับ ถ้าคันโยกดึงขึ้น ล้อมันจะล็อกนะครับ ตัวนี้เราจะทำ safety ไว้เพื่อไม่ให้ เกิดปัญหาเวลาลูกค้าขับทางไกลหรือว่าวิ่ง ใช้รถอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้เกียร์ถอยหลัง รถสตาร์ทอยู่เราต้องกดสวิตช์ off นะครับ กดสวิตช์ off แล้วมาดึงคันโยกคันโยกถึงจะขึ้นได้ แล้วก็มากดปุ่มถอยหลัง นะครับ ลองถอยหลังให้ดูหน่อย เริ่มระบบใหม่เลย คันโยกลงปิดกุญแจ สวิตช์ on ไว้ ขั้นแรกเปิดกุญแจ โอเคดึงเบรกมือขึ้นได้ไหม จะดึงไม่ได้นะครับต้องระบบ off ก่อนโอเคดึง แล้วกดปุ่มถอยหลัง นะครับ ตัวนี้ตีนสบายเลยนะครับแรงเลย โอเค ถ้าจะเดินหน้าต้องเอาตัวเบรกมือลงก่อนนะครับลงให้สุด แล้วถึงจะเปิดสวิตช์ on สตาร์ทรถ ถึงจะเดินหน้าได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเราจะใช้ระบบตัดเซ็นเซอร์ของตัวรถนะครับเผื่อ ขับไปแล้วเผลอไปกดเกียร์ถอยหลังหรือไปดึงคันโยกเกียร์ถอยหลังมันจะ อันตรายนะครับเราก็จะทำ safety ตัวนี้ไว้ โอเคครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถพ่วงข้าง sidecar นะครับหรือว่ากันล้ม ระบบเกียร์ถอยหลังของตัวพ่วงก็ติดต่อได้นะครับร้านสุนามิสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ เบอร์ติดต่อ 0870854576 ช่างตั้ม ID Line เบอร์ 0870854576 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ